ฮิตาชิ 4506 นะครับ ทำขบวน 172 นะครับวันนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของ และสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่172รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพครับ
ล่าช้า 6 นาทีนะครับวันนี้
ขบวนรถเร็วขบวนที่172เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธารามสถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไป